ผมจะถ่ายให้ดูเป็นหลังสุดท้ายนะครับเนาะ นะครับเนาะ ผมจะถ่ายให้ดูเป็นหลังสุดท้าย เพราะว่าหมดแล้ว หมดเวลาถ่ายแล้วครับผม เพราะว่ามันแล้วแล้วครับ เหลือหลังเดียวแหละ เหลือหลังเดียวแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย เดี๋ยวมื้อแลงมาลุ้นกันครับเนาะ ว่าจะแบบใด เอาละ หลังสุดท้ายผมเห็นหมายหม่องนี้ครับผมนี่ หม่องนี้เลย เพราะว่าผมคือว่าหนทางมันเนาะครับเนาะ มันย่างมานี่ครับ เอ้ยเด้ นี่ครับผม มันย่างมาเลย เดี๋ยวผมจะเปิดทางจักหน่อยก่อน เพื่อให้เหล็กของผมมันสอดง่าย นี่หนทางมันครับผม คักอีหลีเด้ นี่เลย หม่องนี้เลย อุ้ย ลั่นแล้ว ลั่นแล้ว เดี๋ยวผมขอเสียบไว้ดีกว่า จั่งห่างนะครับพี่น้องเฮา ฮึด นี่เลยบาดนี้ โอเคเลยครับ โอเคเลยบาดนี้ เดี๋ยวขอแก้มือใหม่ ขอห่างหลังสุดท้ายครับผม ห่างหลังสุดท้ายเลย อดนิดนึงนะครับเนาะ ใจเย็นๆ จักหน่อย เพราะว่าความรุนแรงมัน โอ้ พึกดีนะครับ ความรุนแรงมันรุนแรงขนาดได้ครับวันนี้ โอเค โอเคเลยครับ เดี๋ยวขอขยับไม้ให้มันถึงก่อน เพราะว่าผมต้องมั่นใจกับการห่างจักหน่อย มันสิพลาดหม่องใดหม่องหนึ่งบ่ได้นะครับเนาะ เพราะไรมันบ่อยากตรง เอาละบาดนี้ โอเคครับ บาดนี้ โอเคครับ บาดนี้ เดี๋ยวมันจะชั่วจักหน่อย เดี๋ยวผมขยับอีกนิดนึง น้อยเดียว น้อยเดียวเท่านั้นครับ เอาละบาดนี้ ผมมั่นใจว่ามันต้องขึ้นมานี่แน่นอนเลย เพราะว่าทางมันมานี่ โอเคครับ ทางมันอร่อยมากครับ อีหลีนะครับพี่น้องเฮา นี่ ถ้าถืกมื้ออื่นหรือมื้อแลงนี่ผมอาจจะมานำอยู่ ผมล้าแล้วผมอาจจะมา อ่ะ บาดเฮา ฮ่า คงบ่มีหยังมากมายนะครับเนาะ เอาละบาดนี้ ขอดูจะๆ หน่อยเพิ่นว่า นี่ครับผม จะๆ เลย ตามจริงหนทางมันจะไปทางในนะครับผม ทางในนั่น เอาละ โอเค ค่ำคืนนี้คงต้องลาสิก่อนนะครับเนาะ ลากันเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกลับ เตรียมโตก่อน เตรียมโตที่จะลุยหม่องนั้นครับผมนะ นะ หม่องนั้น พิลึก พิลึกอีหลีเนี่ย จ่ายนั่นพิลึกอีหลีนะครับพี่น้องเฮา เดี๋ยวผมจะพาไปลุย พาไปลุยหา เฮาได้ย่าง ได้ย่างกับแจ่วเผ็ดๆ จักบาทนะ แม่นเบิดเลยเนี่ย จ่ายนั่นเลย ในภาคนั้นนะก็แม่นครับ ภาคทางนี้ละ ไป ไป เฮา ค่ำคืนนี้ก็คงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ ไป เดี๋ยวมาลุ้นช่วยกันเด้อครับพี่น้อง เฮาลุยช่วยกัน มาลุ้น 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 มื้ออื่นนี่ ตัวนี้ผมอาจจะเป็นมื้ออื่นหรือไม่ก็มื้อแลงนี่ก็เป็นไปได้ ไป ไปเลยบ่ แล้วเลยบ่ ไป แล้วเลยนี่ ฮะ โอ้ หลังสุดท้ายเพิ่นว่าเด้ ไฟเพิ่นครับน่ะ นั่นไฟเพิ่นมาเป็นน่ะ เพราะว่าเนี่ยก็ค่ำเติบแล้วครับเนาะ พอดีวิวงามเลย อันนั้นเป็นรถครับผม รถแล่นที่ปู๊น อันนี้ภูผาเผิ้งนะครับพี่น้องเฮา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง เดี๋ยวเข้าใจกันถืกเด้อครับเด้อ นี่ ข้างนี้นี่เป็นภูผาเผิ้ง นี่ข้างทางนี้ครับผม ชื่อมัน ชื่อภูเขาเนี่ยเอิ้นว่าภูผาเผิ้ง อีกข้างทางนี้นี่ ข้างทางด้านขวามือผมนี่ เป็นภูแผงม้าครับผม ชื่อมัน ชื่อเขานี่คือว่าภูแผงม้า ทางด้านหน้าผมนี่ ภูไม้ซางครับผม ภูไม้ซาง อันนี้หม่องผมอยู่ครับ อันนั้นภูผาเผิ้งนะ ต่อกันมานี่ก็มาเป็น นี่ภูอันแผงม้าครับผม ภูแผงม้า เขาแผงม้า ไป เดี๋ยวขึ้นก่อนนะนี่ ครับผม ผมงงๆ อยู่ครับผม ไป เดี๋ยวเราเดินก่อนเลย เดี๋ยวขึ้นไปเตรียมตัวก่อน ไป ขึ้นไปเตรียมตัวก่อนเฮา ไป สวัสดีอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ